สำหรับอาทิตย์นี้ก็มาถึงหน้าร้านพี่รงค์แล้วนะครับ ก่อนอื่นเราก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องผมให้หน่อยนะฮะ นี่ก็คือชื่อร้านพี่รงค์นะป้ายใหม่ของพี่รงค์แล้วก็เบอร์โทรตามนี้นะฮะ เรามาเริ่มกันที่ปลาด้านหน้าเลยเนาะ800 บาทสวัสดีครับพี่ <laughs> เจ้าของร้านออกมาเลย เป็น Flower Horn Mark 2 ชั้นนะฮะ มาร์กยาวเต็มเลย หน้าตาดูดุดันนะ คาดว่ามีเลือดลูกเอฟปนในตัวนะครับ ลักษณะแบบนี้เนี่ย ปลามีขนาดโดยประมาณนะครับ4 นิ้วครึ่ง ถึง5 นิ้วนะฮะ โดยประมาณนะ น่าจะยังไม่ถึง5 นิ้ว ราคา800เนาะ ด้านล่าง800เช่นกันนะครับ ราคา800 บาท ตัวนี้ออกไปทางมุกนะฮะ มุกเยอะหน่อย สีออกแดงซึมชมพูนะครับ ไม่ถึงกับแดงสด แต่มุกก็โอเคอยู่นะครับ ปลาก็ประมาณ4 นิ้วนะตัวเนี้ย ถัดมาด้านนี้ ปิดไฟแล้วอ่ะ Flower Horn เนาะ4 นิ้วนะครับ ราคาไม่ได้เขียนติดไว้นะฮะ ส่วนด้านล่าง ตัวเมียน่ะไปแล้วเหลือ Flower Horn 4 นิ้ว น่าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ อีก1ตัว ด้านบน โอ้ ด้านบนหัวใหญ่เลย วันนี้ด้านหน้าโชว์เป็น Flower Horn นะครับ ส่วนตรงนี้ขายหมดแล้วเกลี้ยงเลย งั้นเราไปชมข้างในกันเลยนะฮะ วันนี้เข้าจากทางด้านขวาก่อนแล้วกันเนาะ เป็นตู้ปลาวิ่งก่อนนะครับ Flower Horn นะครับ ตัวนี้ มีเลือด F อยู่ในตัวนะครับ มุกสวยแดง เท่าไหร่พี่600อ๋อ ราคาเปิดอยู่600 บาทนะครับ หน้าร้าน ปลามีขนาดโดยประมาณ3 นิ้วครึ่งเกือบ4 นิ้วนะฮะ หน้าตาดุดันมากเลยอ่ะ ด้านบนอ๋อด้านบนไม่มี <laughs> กำลังจะขึ้นไปดู มีด้านล่าง โอ้ ตัวนี้ F2 หรือเปล่าเนี่ยเนื้อทูโทน อันนี้เปิดราคาไหมครับ500 บาทเนาะ F2 เนื้อทูโทน ตัวผู้เนาะ พี่รงค์บอกตัวผู้นะครับใช่ไม่มี mark เขาเรียกอะไรนะ ไม่มีกิฟ <laughs> ลืมเรียกไม่มี mark เนื้อ two-tone นะครับ แดงเหลือง500 บาทนะครับ F2 ตัวนี้ เลยหลบไป ริมนู้นกันหมดเลย ตัวเมียไข่แล้ว F1 ตัวผู้น่าจะเป็น Flower Horn นะครับไซส์4นิ้ว ถัดมาตัวนี้800 บาทอ๋อมาร์ค2ชั้น น่าจะเป็นชุดเดียวกันกับที่โชว์ด้านหน้าร้านนะครับ ด้านล่างก็คอกเดียวกันนะครับ ชุดนี้เยอะเลยนะ Flower Horn แดงมาร์ค2ชั้นนะครับปลามีขนาดประมาณ4นิ้วถึง5นิ้ว ด้านนี้ต่อมา อ๋อชุดนี้มาร์คชั้นเดียวนะครับคาดว่าน่าจะเป็นคนละชุดกันกับเมื่อกี้นะครับ เนื้อจะใสกว่านะครับมุกจะเงากว่า เหมือนตัวจะสั้นกว่าด้วยนะครับทรงกระชับกว่านะตาจมนะครับ Flower Horn ชุดนี้ เนื้อตัวใสสะอาดสวยเลยนะตัวเนี้ยมุกก็ชัดเจนนะครับ ส่วนด้านล่าง หัวเป็นลักบี้อ่ะ หัวเหมือนลูก F เลยนะครับ คาดว่าน่าจะใช่แหละ ถัดมา เขียนไว้ว่าตัวเมียไข่แล้วก็เป็นตัวเมีย F1 นะฮะ ตัวนี้ Flower Horn แดง อ๋อชุดมาร์ก2ชั้นนะครับตัวนี้ ชุดมาร์ก2ชั้นมีปลาเยอะเลยนะฮะชุดนี้ ขอชมด้านนี้โอ้ กำฟ้าลูก F2 แน่เลยแบบนี้ มาร์คเอ้ยมุก <laughs> มุกสวยนะครับมุกสวยเลย ตัวนี้น่าจะต้องถามราคาก่อนเลยนะเนี่ยเผื่อท่านใดสนใจเนาะจะได้แจ้งราคาไปในคลิปไปเลยนะครับ ตัวนี้น่าเลี้ยงเล่นอยู่นะครับพอโชว์ได้แหละเลี้ยงโชว์สวยงามในบ้านเนี่ยสบายเลย ผมขอเดาก่อนนะก่อนถามราคานะ ผมคาดว่าจะอยู่ในราคาประมาณ1,000 กว่าบาทถึง 2,000 กว่าบาทนะ ไม่รู้จะผิดไหมนะฮะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปถามพี่ลงกันอีกที โอ้ตัวนี้ short body สั้นหัวใหญ่ ขอสังเกตตัวปลานิดนึงนะครับดูตรงนี้สมบูรณ์นะฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้สมบูรณ์นะขอดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับตัวนี้ถือว่าสั้นและสวยมากเลยนะ ขอดูอีกด้านหนึ่งหน่อยหนู โอเคสมบูรณ์นะครับ เหงือกเว้านิดเดียว ฝั่งนี้นะเหงือกเว้านิดเดียว ถือว่าไม่ซีเรียสนี่ก็ถือว่าได้ปลาหุ่นสมบูรณ์น่ะเราเอาแค่หุ่นน่ะสมบูรณ์หัวหุ่น ว่าแต่มาสนใจ short body มากเกินไป เดี๋ยวเราไปถามราคาตัวนี้กันนะครับ พี่ลงครับ
ครับผม
รบกวนขอราคาเนี่ยฮะ
ตัว1,200ครับเป็นกำปลา
1,200 กำฟ้า F2 เนาะ
ครับ ที่ร้านเรามี ราคาปลีกราคาส่งนะครับที่ร้านเรามีราคาปลีกราคาส่งถ้าราคาส่งยังไงถ้าต่างจังหวัดก็โทรหาผมได้ครับเบอร์โทรก็
อ๋อ อ๋อ
0619966307
0619966307 มีราคาปลีกราคาส่งโทรหาได้เลย
ครับ มีราคาปลีกราคาส่งได้ครับ
อ๋อ 1,200นะ ผมเดา rate อยู่ใน1,000กว่าบาทถึง 2,000 กว่าบาท แต่อยู่หลักแรกนะ 1,200นะครับตัวนี้ 1,000 กว่าบาท พี่ลงครับแล้ว short body ตัวนี้ล่ะครับ
800ครับ
800 บาทโอ้โห
สินค้าไปหลายตัวเลยเกรดสวยกว่านี้หน่อย
เมื่อเช้าเกรดสวยกว่านี้หน่อย
ใช่ครับ
ไปหลายตัวเลย
ใช่ครับไปหลายตัวเลยครับเมื่อเช้า
โอ้โห
ต้องมาเช้าๆจะได้เห็นตัวสวย
ต้องมาแต่เช้าเพราะว่าวันนี้เป็นวันตลาดปลาส่งนะครับถ้ามาแต่เช้าจะเห็นตัวสวยๆนะ วันนี้เป็นวันพุธนะครับวันตลาดปลาส่งเนาะ ตัวนี้ ก็โอเคนะ ผมว่าคล้ายๆคล้ายๆช็อตตัวนั้นเลยอะตัวเมื่อกี้เลยอะ
ๆเป็นปลาลอง อันนี้เป็นปลาลองครับ
ปลาลองตัวเท่าไหร่ครับปลาลอง
ตัวประมาณไม่เกิน300 บาทครับ
ไม่เกิน300 บาทชุดปลาลองพวกนี้นะฮะ
ครับ
มุกปลาลองก็สวยนะราคาปลาไม่เกิน300 บาทนะครับ โอ้ปลาใหญ่เท่าไหร่พี่สองตัวนี้
ครับ ปลาใหญ่ตัวละ600ครับ
ตัวละ600 short body ด้วย
ใช่ครับ
มาต่อกันเลยนะฮะ เดี๋ยวจะเข้าไปสู่ปลาช่องแบ่งนะ ก่อนไปจะมีตู้นี้ตู้สุดท้ายเพิ่งหันมาเห็นนะครับ ตัวนี้เหมือนจะเป็นทรงสั้น short body มุกนะฮะ ใช่แหละ short body มุก แต่ผมชอบตัว short แดงเมื่อกี้นี้นะ หุ่นสมส่วนกว่าตัวนี้นะครับ ทีนี้เราก็มาต่อกันที่ปลาช่องแบ่ง เป็นลูก F นะ ตัวเนี้ยเป็นกำฟ้า F2 นะฮะ ตาเหลือง ตัวนี้ก็น่าจะ F3 ขึ้นไปแล้วเนาะ มุกสวยนะครับ มุกสวยอยู่แดงด้วย ตัวนี้เนื้อเหลืองเลย โอ้ เนื้อเหลืองทั้งตัวเลย เป็นปลามุกเนื้อเหลืองนะครับ เครื่องหางสวยเลยเนี่ย เครื่องหาง โอ้โห อันนี้หัว <laughs> หัวเบิ่มเลย ทั้งมุกทั้งหัว ตัวนี้ก็หัวใหญ่เหมือนกัน ส่วนด้านล่างเหลือ GB ลอกตัวเดียวเองนะฮะ ถัดมาด้านนี้ ตัวนี้ก็เป็น F2 แน่เลย Two Tone นะครับ ขอดูด้านข้างหน่อย เนื้อค่อนข้างเหลืองนะฮะตัวนี้ เนื้อเหลือง มุกก็โอเคใช้ได้นะ ไม่ได้เขียนราคาไว้เลยอ่ะด้านนี้ โอ้ มุกก็โอเคเลยชุดนี้ ตัวนี้ตาขาวนะครับ ปลา3นิ้ว พี่ลงครับขอทราบราคาปลาช่วงนี้หน่อยฮะ
เดือตัวนี้800ครับตัวนี้ 500 นี่ก็800นะ
800 500 อ๋อ ถ้าเป็นกำฟ้าชัดๆ อย่างนี้ 800 ถ้าเป็น
ครับ
Flower Horn 500 มันก็เป็นลูก
ก็
F มาแหละ
ครับเกรดนี้ก็ประมาณ 800
<laughs> เกรดนี้800 หัวใหญ่ๆ 2 ตัวเนี้ยเนาะ
ใช่ครับ
หัวใหญ่มากจริงๆนะคู่นี้ตัว800แล้วถ้าด้านนี้อะฮะพี่ลงกำฟ้าตัวนี้อะฮะ
500 500 บาท
ใช่ 500 บาท คู่กันด้านข้างนี้
อันนี้จองแล้ว
อ๋อ จองแล้วเพิ่งเห็น <laughs> จองแล้ว มุกสวยโดนจองนะครับ อ๋อ นี่ก็เป็น F2 Two Tone แสดงว่าเรทจะอยู่ประมาณ 500 ขึ้นไปใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อ 500 ขึ้นไปเนาะ
แต่ถ้ามาถึงร้านก็อาจจะเกรดนี้อาจจะไม่ถึงนะ
อ๋อ เกรดนี้ไม่ถึงเหรอแจ้งราคาคร่าวๆได้ไหมพี่เกรดนี้เท่าไหร่เนี่ย
ครับ ครับ ประมาณ500นะครับคร่าวๆ
500 อ๋อ 400-500
400-500 ครับ
เป็นลูก F ชัดๆเลยนะฮะเนี่ย
ครับ
เนื้อ two-tone นะ mark ยาวเต็ม
ครับ เสาร์อาทิตย์เสาร์อาทิตย์
หัว กำลังมา
เสาร์อาทิตย์นี้น่าจะมีสวยๆเข้า
อ๋อเสาร์อาทิตย์นี้จะมีปลาสวยๆเข้า
ใช่ครับ
เป็นกำฟาเนาะสำหรับท่านใดที่สะดวกมานะครับ
เป็นกำฟาครับ เสาร์อาทิตย์นี้
ร้านพี่ลงเสาร์อาทิตย์นี้จะลงปลาชุดใหม่นะฮะจะมีปลากำฟาสวยๆเข้า
ครับ
อ๋อด้านล่างเป็นปลาลอก GB นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูก F มานะ ดูตัวจองตัวนี้สิ ตัวนี้น่าจะเป็นชุด800นะครับแต่มุกโหดมากๆตัวเนี้ย มุกโหดเลยล่ะ เพราะว่าเป็นตัวจองตัวเดียวกันกับตัวนี้นะ มุกเหมือนกันเป๊ะเลย800 บาทนะฮะ แต่ตัวล่างดูสวยกว่าตัวล่างมุกสวยกว่า มีเนื้อทูโทนเต็มเลยนะครับร้านพี่ลงวันนี้ โอเคนะฮะน่าจะหมดแล้วเนาะ สำหรับท่านที่ชอบปลาหมอสีก็ฝากอีกครั้งนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะฮะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ